สวัสดีครับ ตอนนี้ ข้ามสะพาน น่าจะเป็นแม่น้ำเซเนาะ แม่น้ำเซบั้งไฟนะ โอ้ อ่ะ ดูวิวภูเขานะครับ บ้านอะไรนะโพวาหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะ
แม่
บ้านโพวาเนาะ เมืองมหาไซนะครับ บรรยากาศดี บ้านโพวาคือยังไม่เคยมานะครับ เส้นนี้ โอ้ น้ำเซ มีทาง มีทางลงด้วย บรรยากาศแถวนี้สุดยอดนะครับ รู้สึกเหมือนจะหนาวอ่ะ บรรยากาศแถวนี้ เป็นเย็นเยือก
เย็น
ๆ เออ เย็นเยือกๆอ่ะ
ที่ พาทุกท่านมารับชมกันเนาะ
อันนี้เรา
แม่ภูเขา
เลาะตามริมหน้าผามา
เลาะ เขานะฮะเนี่ย
หน้าผาภูเขา
เดี๋ยวเราจะพาไปดูสะพาน สะพาน ว่ามันสวยงามแค่ไหนเจอกันบ้างนะครับ
อืม เห็นว่าเป็นหมู่บ้านที่แบบ อ่า เข้าไปลึกนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในนะว่าหมู่บ้านเป็นยังไงบ้าง
ถนนที่
โอ้ เนี่ย
ใหญ่
บ้านอยู่ตีนเขาแบบนี้เลย สุด
โอ้สวยมากเลยวิวบรรยากาศ
สุดยอดเลย
อยู่หน้าผา ยังไม่ถึง
ก็ชมระหว่างเดินทางไปเรื่อยๆนะครับ
ระหว่างทาง
อืม
สวยมากเลยนะครับสวยมากเลย
เป็นฝายน้ำ
นะครับยังไม่ถึงนะฮะ ยังต้องไปอีก
สุดยอดครับ
สวยงาม
พอไปมั่วกันหมดเลยสองคนเรา
วัววัวกลับบ้านแล้วนะบ๊ายบาย
มีวัวนะ ถึงเวลามันจะเดินกลับเองเนาะวัวที่ลาว
รอ เรียนแบบปล่อยเท้าปล่อย น่าจะอยู่มาว่า
คือตอนนี้เราฝั่งหนึ่งจะเป็นภูเขานะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นน้ำเซ
โอ้หัวน้อยอยู่สองตัว
โอ้
สะพานไม้ครับทุกคน
อันนี้มาเจอขัวนะครับ หรือสะพานไม้ สุดยอดเลยนะครับ เส้นทางแบบนี้คือ ถูกสเปคเลย โดนใจเลยเส้นทางแบบนี้
ด้านนี้เป็นป้ายหมู่บ้านนะครับ
โอ้
ซุ้มแบบนี้จะเป็นซุ้มทางเข้าหมู่บ้านนะครับ
มีหลุม
ทางเข้าประจำหมู่บ้านทางนะครับจะเป็นซุ้มแบบ พาไปดูกันนะครับว่า
โอเคเข้าไปเรื่อยๆนะครับผม
ยังไงนะครับ
ดูบรรยากาศระหว่างทางไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงจุดหมายนะครับ ขนมขนมขนม มีขนมมาให้ อ้าว
อะไรกันนี่
โอ้ยรถคว่ำเลยทางพุ่น
ครบกันโอ้ครบกันพอดีสี่อันทุกคนเดี๋ยวแกตาขอเก็บกล้วยด้วยนะ ขนมจากร้านมีชัย
ครบแล้วบะ
อ่ะเข้าแถวมาเข้าแถวเข้าแถว โอ้เข้าแถวเด้อ
โอ้ เอา
ขนมข้างทาง
แจกขนม
โอ้ อ่ะเข้าแถวเข้าแถว
ข้างทางให้เด็กๆ
ซื้อพี่สัง
ชื่อจัน
ซื้อจานจะปี
ชื่อจันเบาจัน
สิบสอง
สิบสอง
สิบสองปี
โดย
บอจันสิบสองปีทุกคนอ่ะเอาสียัง
อืม
อาชี
แน่
สีนี้อ่าคนต่อมา
เออ
ขอบใจเพิ่น
ใจ
คนต่อมาก็คือเลือกมาได้แล้ว
อ่า เอา เอา
มันสีเดียวกันหมด
ซื้อยังนี่
ชื่อคาน
ซื้อคานจะปี
ซื้อคานอ่ะ
สิบเอ็ด
มีแฟนแล้วบ่
ยัง
ว่า
ยังยังโสดอยู่เนาะเอาตัวไหนเอาตัวไหน
สิบเอ็ดปียังโสดนะครับสถานะ
เอออ่ะคนต่อมาคนต่อมา มามา
เอารถ
อ่ะผู้นี้ซื้อยังนี่
ควาย
ฮะ ซื้อยัง
ควาย
อ๋อเบ้าควาย
ว่าดัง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 ซื้อยัง
อืม
ควาย
พ่อแม่ก็จะใส่
ซื้อควาย
คอยไปคอยไป
ซื้อไว้ฉันเนาะ
บ่ได้ด่าไผแม่นบ่
เบิ่งเบิ่งขอโทษเด้อว่าเบิ่งในจอมขวัญเพิ่น
โอ้จอมขวัญอยู่เทิงหน้าผาก
มีสามพุ่นบ่หะ
เออแม่นะ
มีสามจอมขวัญ
ชื่อน้อง
สามบ่
เด้อ
ควายนะครับ
มาสลัดเด้อเจ้า
อืม เออน้องควายเนาะเออ
เอาเอากล้วยพร้อม
ชื่อน่ารักดี
เอาเจกเจกกล้วยให้น้องควายก่อน เออเอากล้วยพร้อมเอา
หัวน้องควาย
ว่าถึกใจอะซื้อถึกใจแท้อันนี้ซื้อยังสั่งดิ
อันนี้ซื้อยัง
เสือเทิก
ฮะ
ฮะ
เสือเทิก
เทิก
ซื้อเถอะ
ซื้อเถอะ
อันนี้
ซื้อเทิก
อันนี้ เถิกมาใกล้ๆมาเถิก
ห่วย
กล้วยเถิกกล้วยเถิก
มาใกล้ๆกัน
ควายเถิกโอ้ยเป็นไอ้น้องเดียวบ่
แยกอีก บอก
อ้าวบ่เต็มคือข้องจองกันแต่ล่ะ
มามาอันกล้วยมาดิ ว่าดังๆเอ้ยเอ้ยสิถามซื้อเด้อซื้อหยัง
ชื่อกล้วย
อันนี้เด้
เถิก
อ่ะว่าไม่มานี่
กล้วยเถิก
หนึ่งสองสาม
กล้วยเถิก
อ่ะถึงใจให้ไว้สองอันเลยอ่าอันนี้บ้านที่สามนี่
เอา ฮะ เออ
สนุกสนาน
บ้านหาด
บ้านธาตุพากันมาหยังนี่
อยู่บ้านก็อยู่นี้บ้านก็อยู่นี้
อ๋อบ้านอยู่นี้
ค่อยออกเบิ่งเขารุดนา
ดุดนา
โอ
โอ้
้
พากันดุดนา
ไปดูเขาดุดหน้าไปเบิ่งเขาดุดหน้า
ซื้อควายถึก
ซื้อควายซื้อทึกเออ
น่ารักดีนะ
ของจองกันมาก
จะกลัว
นึกว่าไอ้น้องกันได้ทีแรกซื้อแบบนี้นะ
เหมาะ
ไปเข้าใจเลย
ครับโดยโดยโดย
โดยโดยโดย
น้ำหน้า
อืมขอบใจหลายๆไปแล้ว
อ้าวไป ไปนำหน้าเลย
เอ
นี่ระหว่างทางนะครับ ก็มีอะไรให้เราตกใจอยู่เรื่อยเลย <laughs> ตกใจชื่อเด็กๆนะครับ
ไปต่อนะครับ
อ่ะไปต่อกัน
ไปไปไอ้เทิร์กเร็วๆ
<laughs>
โอ้โหมีงัวควายแล้ว
อ่ะ ตอนนี้เราเข้ามาในหมู่บ้านละ
เตรียมจองนะเนี่ยงัวควายจองพื้นที่นั่นเนี่ย งัวควายจองพื้นที่ด้วย
เนี่ยอันนี้เป็นที่เอาน้ำหมู่บ้านเนาะ น้ำใช้
ว้าวสวยงามเลยนะฮะ
เนี่ย ยังเป็นธรรมชาติ
ไปไหนไม่รู้นะตอนนี้นะฮะ
สวยงาม